ประกบคู่มวยอาจารย์ปรีชาจันเพชรนะครับรายได้ก็สร้าง
สวัสดีครับสวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีแฟนมวยสุขุมสุขครับพี่น้องครับมาครับวันนี้ครับ
ศาลาดอนปู่ตาวัดขี้เหล็กนะครับ ซุปเปอร์ไนท์เขาเพชรมนเทียนกับพญารุษอบเมืองคูณนะครับ
เราชกอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ นี่ครับหนูหินนะครับ
แล้วก็เพชรศรีนินปอพรพลยิมกับหลวงพระบาง
มาชกนะครับหนูหิน แต่ว่าไม่ชก
สิทธิ์มาตรฐาน เพชรนิคมสิทธิ์
ไอ้ ชกแทนหนูหินเพราะว่าหนูหินนั่น
พุทธขวัญกับทางด้านสิทธิ์แสนสิทธิ์ดอกจิก
ขับรถชนหมาตาย
สิงห์อุบลสิทธิ์ขุนเดชกับเพชรบุญโบสิทธิ์น้อง
เจ็บเขาชกบ่ได้ ให้เอาไว้ซะก่อน ไว้ให้
ไอวา
ตัวแทน
แล้วก็โทนี่ปอประสิทธิ์กับโรนินสิทธิ์อ้วนปากนา
ผมเบิ่งว่าไฟแรกด้วยกันมันได้ชกกัน ดูฝีมือนะครับว่า
มวยหญิงก็ดาวรุ่งบุญ
จะได้กินไส้จุ
บุญงามกับเพชรดอกจิกสิทธิ์ดอกจิก
หรือจะได้กินต้มมาม่า โซ่ครับโซ่โซ่กัน
แฟนพันธุ์แท้ห้ามพลาดครับ
นี่คือว่า นี่คุณศอกพญายมนะครับคอยดูนะครับบนเวที
ว่ากันตอนนี้ยกสองครับ
อันนี้คือ
รอเปิดสิทธิ์ผู้เที่ยแดงสิทธิ์ศักดิ์เอกภูไทยครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์ส้นหมาตายตกอะไร เฮ้ยไปชกมวยนะฮะขับรถลอยอยู่
เอา เข้าช่อง ครับ
การด้วย
ยกสองนะ
ไปหน้าเขาแน่นอน
ยกสอง แจ้งไปยังจระเข้
ดู ครับ
กับเด็กเล็ก
ชกแค่ไปก่อนผมว่าเจ็บ
ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมนะคู่พิธีการ
ไปแรกด้วยกัน เดี๋ยวไปชมบนเวทีนะครับผมไป
คู่พิธีการ
แล้ว
ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็ชี้ไปชี้มาเลยเอา โดนสองแล้วครับโดนแล้ว
เอาไปครับยกแรกแขกหวังครับพี่น้องครับนี่
17ยอดสยามนักกีฬา
หนูหินนะครับ สิทธิ์เสียปุ๊นะครับไฟแรกของเขานะครับผม มารับชมกันเลยนะครับ
18 จะเป็นมงคลทองฝ่าสุชน19 สำออยน้อย
จะได้กินซอยจุหรือจะได้กินมาม่าครับพี่น้องครับ
สิงห์ดำ
เรามาชมกันเลยนะครับผม
20ยอดขวัญ พ่อยมณี
หน่อยเขาอยู่ครับพี่น้องครับ
คู่มงคลทองกับฟ้าสุชนส่ง
เสียเขาจะมาอยู่
แบบกรอกประวัติที่ผู้บรรยายด้วยนะครับ กรอกข้อมูลในประวัติแล้วก็ส่งด้วยนะครับ มงคลทองกับฟ้าสุชน
เออ อย่า การอย่าหันขาดอย่าหันขาด
2,000 บาท3ยกครับ3ยกนี่ออกอาวุธเลยครับ เพชรหัวนาจาก เขมราชนะครับ
เฮ้ยนะนี่
นี่จาก เพชรบูรณ์
แรงเจอไม่บ้านกูไม่ได้ได้ ถีบดิถีบไปดิ แทงเขา เตะก่อนเนี่ย เตะก่อน เตะก่อนเตะก่อน เอาไปใกล้เอาไปใกล้ ตีเขาตีเขา เขาตีเขาเนี่ย
ก่อนนี่แหละเขายางมาออกปั๊บโลด
โอ้ย ปล่อยเขาเตะก่อนยังไงนี่
นี่ก็ยืนก็เตะอย่างเดียวนี่
มีศอกอีก เตะเตะขาอีกที เตะก่อน เตะขา
แต่ดูว่าจะหินขนาดไหน
มึงมาออกก่อนนะเถื่อไปมึงเขาเตะกันเลย
ตอนนี้ก็เป็นการบันทึกวิดีโอ
เตะเนี่ยมึงมาเตะเถื่อมึงขายัง เออ มึงปล่อยเขา เออ เอาไปเตะก่อน เตะเออ ออกไปกันนั่นมึงจะไปยืนมึงใหญ่เขาออกก่อนแม่มันเจ็บขึ้นหมด
คู่ต่อไปนี่เพชรแสงโสมนะครับ กับทางด้านต้อมแพรว
ลงตัวกันหรือยังคะ คู่ต่อไปเพชรแสงโสมต้นแพงนะ บนเวที
มายกสองครับพี่น้องครับ ไม่กับไม่ดีครับพี่น้อง อ่ะ เอาสู้เขา สู้เขาสู้เขาสู้เขา สู้เขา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  จะครบนาเนี่ย แม่มึง อย่าคมอย่าคม กอดข้อกอดข้อ ออกอาวุธออกอาวุธ เตะ เตะแล้วมึงบอลอยู่เลย เออตีเขา กอดเขาอีกแย่
ชัยวัฒน์ดารินพัฒน์ผู้ชี้ขาดกรรมการ
เออ
ศรีสะเกษ
ไป
อย่าไป
เอาเนี่ย เอาไปเนี่ย แพ้ยัง ตีเขา ตีเขา เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
จบ จบยกสอง
ไม่ครับ ไม่ครับ โค้ช เอา เดี๋ยว
ยินดีด้วย
มาสู้
ให้กำลังใจ
มาสู้ลูกยินบ่ได้วะ
จบลงไปในยกสอง
เอา มึงสุกแล้วกับใครมาเลย มันจะเป็นมวย มันเป็นจ้าเนี่ย
สามยกอย่างนี้มา
โอ้ เอา เอา เอาครับ แพ้ชนะธรรมดาครับผม พี่น้องครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เทื่อแรกครับ
ก้าวเดินได้ไหมนะ
ฮะ
เพชรแสงโสม
เทื่อแรก เทื่อแรก บ่ทันจักจังหวะ
ต้อมเพลิน 15
จะตกเวทีได้ไหม
รางวัลพิเศษก็มาวางด้วยครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ แสงโสมกับ
โอ้
15 16 ก็ถึงพี่บูล
มวยจ๋าตัวดอยแล้วครับ
17 ก็สยามกีฬา
ฮะ โอ้ แต่จะใส่ดูยังจะใครเลย รอบหน้า รอบหน้า จะมึงชกก่อนดิ มึงจะขับมอเตอร์ไซค์เด้อ เออ เอาลูกเห็นแก่รอบหน้า สู้ได้สบาย แจ็ค แจ็ค แจ็คแล้วว่าบาดนี่ ความเมื่อยเป็นแนวไหน กันซ้อมมาได้เลย มันเมื่อยสิละ ใจสิขาดเลยแล้วมัน
รางวัลพิ
เอาครับ กำลังใจกันต่อไปครับพี่น้องครับ บ่ว่ากัน ไฟต์แรกเนาะ โอ้ คันเอาหนูหินแท้ๆ ก็คือนี่มันเสียดว่ากัน เดี๋ยวรอบหน้าเอาใส่มาเก่าอีกละ สู้อยู่บ่ มึงสู้อยู่บ่บักนี่ เอ้ย บ่ได้จังซั่น ให้แผลเซา ให้แผลเซาดีๆ เดี๋ยวไปนะ